สวัสดีครับ สวัสดีวันครูครับวันนี้ 16 มกราคม 2568 วันนี้ผมนุนันทภูมินะครับ วันนี้อยู่ที่สวนจารย์ต้นนะครับ ก็เป็นสวนครู <laughs> เป็นสวนที่ test ทุกสิ่งทุกอย่างจากบอนเซอร์นะครับ เป็นสวน test กันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับ 4 ปีนี้ 4 ปี นะครับ ลองดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น test ตัวใหม่ด้วยนะ ปีนี้ก็คือมา test ตัวใหม่ก็คือตัวปุ๋ย ตัว 399 นะฮะตาบอนเซอร์ก็คือใช้ปุ๋ย 399 เข้ามาแทน นะครับ ในระยะของช่วงทำดอกปกติเนี่ยผม ทำทุเรียนเนี่ยเป็นปุ๋ยสูตรเดียวเนาะก็เป็น 633 ยาวเลย ตั้งแต่ ฟื้นต้นทำใบนะครับ สะสมทำดอก เบ่งลูกขยายลูกก็คือตัวเดียวเลยก็คือ 633 นะครับ ตอนนี้ก็เลยมาลองปรับดูนะครับ เพื่อเป็นการที่เราจะมาช่วยในเรื่องของการ drop ใบนะครับ ควบคุมใบนะครับ ในระยะของการสะสมอาหาร ทำดอกแล้วก็เบ่งลูกขยายลูกไปด้วยนะฮะก็เลยเอามา test ปีนี้เป็นปีแรกนะฮะตัว 399 เนี่ยก็ยังเป็นกระสอบขาวอยู่เลย นะครับ แต่เป็น ratio เดียวกันกับ 8 24 24 เนาะก็คือ 133 นะครับก็ทำออกมาเพื่อเอามาใช้ในขบวนการสะสมอาหาร เพื่อการออกดอกก็คือหลังจากที่ได้ใบ 2 มานะครับ ก็ใช้ 399 สะสมอาหารมาใบเพก็ทำสาร เสร็จปุ๊บก็สะสมออกมาแล้วก็ใช้บำรุงดอกบำรุงผลต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูหน่อยแปลงนี้ อันนี้กลับมาจากจันทบุรีถึงเมื่อวาน ประมาณตอนมืดๆนะครับ วันนี้เช้านี้ก็เลยมาทักทายอยู่ที่สวนจารย์ต้นอยู่ที่ศรีสะเกษเมื่อคืนกลับมาก็ค่อนข้างหนาว แต่วันนี้อากาศอุ่นขึ้นนะ มีแสง ถ้าอากาศเป็นแบบนี้นะ เหมือนที่เรายืนอยู่แบบนี้นะฮะในแปลงจานต้นแล้วอากาศอุ่นขึ้นประมาณนี้ ผมว่าใครที่ยังไม่ได้ดอกนะครับ หรือว่าดอกที่ยังไม่ค่อยพัฒนา ก็จะพัฒนาแล้วนะ หลังจากนี้ก็คือพัฒนาเลย พร้อมกับ การแตกใบนะครับ ไม่แน่บางแปลงถ้าเกิดควบคุมใบไม่ดีนะครับ อาจจะมีการแตกใบร่วมด้วยสภาพอากาศแบบนี้นะครับ อุ่นๆแบบนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูแปลงตัวเองนะฮะแปลงตัวเอง อย่าไปมองแปลงป้าข้างบ้าน มองแปลงตัวเองเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมบรรยากาศสวนจารย์ต้นหน่อย นะครับ อันนี้ก็มีการใส่ปุ๋ย 399 บำรุงดอกไปแล้วนะรอบหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีการตีดอกปลายกิ่งทิ้ง นะครับ เดี๋ยวพาดูดีกว่านะครับ อันนี้ก็ยังมีลมอยู่นะครับ วันนี้แสงแดดนี่ถือว่าจ้าเลย นะครับ อัตราการไหลของยอดไม่มีเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีเลย อันนี้ดอกอยู่ในระยะไหน จะรอดไหมนะครับ นี่ก็เป็นรอยที่ตีดอกทิ้งไว้บ้างบางส่วนนะฮะก็คือตีปลายกิ่งก่อน นะครับ โอ้แสงแดด ก็เป็นดอกในระยะนี้นะภาพรวม นะครับ ทั้งต้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูซิ ไปดูแถวแถวบนๆหน่อยเพราะว่าแถวแรกตรงนู้นเขาเปิดน้ำนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง อัตราการไหลของใบถือว่าดีเลยนะไม่มีให้เห็นเลย นะครับ ควบคุมใบได้ ค่อนข้างดีอยู่ นะครับ นี่ ก็เป็นรุ่นมะเขือพวงนะครับ ก็โอเคนะครับ ภาพรวม อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ ก็ต้องใช้เวลา อีกหน่อยนะครับในจังหวะนี้ก็ ส่งน้ำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ วันนี้ก็พักผ่อนก่อนนะครับยังไม่ได้ออก เยี่ยมชมสวนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวก็จะต้องมี ไปดูสวนต่างๆด้วยโซนทางแม่แหลมด้วยนะครับ แล้วก็ทางสำตะลมนะครับทาง ศรีรัตน์ นี่ก็ให้น้ำอยู่วันนี้ก็ให้น้ำอยู่ที่50 นาทีนะครับ50 นาทีเต็มวงแบบนี้เลย ก็ตีเต็มนะครับ ดอกก็ ตอนนี้ก็เป็นให้น้ำทุกวันอยู่นะครับให้น้ำทุกวัน ก็ยังไม่พบปัญหา ดอกร่วงนะครับ ไม่มีให้เห็น นะครับเพราะว่า ก็กำชับกันอยู่แล้วนะครับในสภาพอากาศที่ แปรปรวนเนี่ยนะครับน้ำเท่านั้นที่จะบรรเทาได้ นะครับซิงก์ก็ช่วยได้บางส่วน นะครับเราก็จะเอาซิงค์เข้ามาช่วยด้วยแล้วก็ แต่หลักๆก็คือ ความสม่ำเสมอของน้ำนะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยตีน้ำกันทุกวันมานี่โอ้โหยาวนานแล้ว นะครับดูดอกที่ลำต้นกระปุกนั้นนะ นี่ครับ อันนี้เป็นดอกที่อยู่ลำต้นนะ นี่ก็เดี๋ยวมาไล่จัดกระปุกอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็ ตีไป ตีปลายนะตีปลายกิ่งไปบางส่วนก่อน นะเพื่อลดใช้พลังงานเขาสักหน่อยนึง นะครับแล้วก็เดี๋ยวมา แทงช่อจัดกระปุกกัน ก็ภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีแล้วก็เดี๋ยวจะไป ลงไปภาคตะวันออกเหมือนกันนะครับ399ก็เดี๋ยวผมตอนนี้ก็ ส่วนใหญ่หลักๆก็รอทะเบียนเนาะ รอทะเบียนจากกรมวิชาการการเกษตรนะครับก็คือใกล้แล้วแหละ นะเพราะว่ายื่นไปเนี่ยก็ประมาณเกือบ6 เดือนแล้ว นะครับเบื้องต้นเนี่ยไม่น่าจะเกิน6 เดือน นะครับที่กรมจะต้องเซ็นให้ นะครับในเรื่องของทะเบียน ปุ๋ยนะครับ ก็โอเค นี่คือภาพรวมนะครับ ของจารย์ต้นแปลงนอก นะ แต่ที่ชอบเลยก็คือในเรื่องของ คุณภาพใบนะผมว่าแล้วก็อัตราการไหลของยอดเนี่ย ไม่มีให้เราเห็นเลย นะครับ ถือว่า ใบนี่สวยแล้วก็ดำถ้ามองมาจากข้างนอกนี่ดำปื้ดเลยอันนี้มันกระทบแสงนะครับ มันกระทบแสงแดดมันก็เลยทำให้เราเห็น ว่ามันจะออกตองๆนะครับ โอเคก็มาทักทายกันนะครับแค่นี้นะครับทักทายสวัสดียามเช้านะฮะวันที่16ซึ่งเป็นวันครู นะครับ ก็เลยเอาสวนครูของบอนเซอร์มาให้ดูละกัน นะครับ นี่สวยงามนะครับ วันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ เพราะว่าคุณภาพอยู่ในมือเรานะครับส่งออกเนี่ยก็อยู่ในมือของผู้ประกอบการที่จะต้องแก้ไขกันไปกับภาครัฐ นะครับภาครัฐเนี่ยเข้ามาควบคุมกติกา นะครับการซื้อการขายระหว่างชาวสวนกับพ่อค้าอยู่แล้ว นะครับแล้วก็เรื่องการส่งออกเนี่ยก็คือเป็นการค้าระหว่างประเทศอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็หน้าที่ใครหน้าที่มันครับทุกวันนี้ หน้าที่ใครหน้าที่มันแล้วก็ จัดสรรหน้าที่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับหน่วยงานเข้ามาแล้วนะครับ กินเงินเดือนกินภาษีประชาชนแล้วก็ต้องอุทิศ นะครับตัวอุทิศหน้าที่เนาะทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด นะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขันอาสาแล้วอ่ะที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับเพื่อทดแทนคุณแผ่นดินที่ทำให้เราเกิดมาเนาะ แล้วก็มาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย นะครับ จะโกงบ้างกินบ้างอันนี้ไม่ว่ากันแต่ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วกัน นะครับก็ลากันไปครับสำหรับวันนี้วันครู นะครับ สวัสดีครับ สายใบไม่คุยเยอะ ชุดอาหารจากบอนเซอร์ 100% ฟื้นต้นทำใบสะสมทำดอก อินทรีย์เคมี 100% สุดจริงกระดิ่งแมว